สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปี หกเจ็ด ปีมังกรทอง ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับผม มาชมกันครับผม ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีแห่งมังกรทอง เป็นรุ่นนะครับ รุ่น แซด สองร้อย ยี่ห้อโคนิกนะครับ ของทางร้านผมเองนะครับ มาชมกันครับ เอาเริ่มสีแดงกัน เอ ที วี นะครับ ตัวโคนิก แซด สองร้อย เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ได้แก่สีดำเขียวนะครับ แบบนี้ โทนดำนะครับ สติกเกอร์ มีเทาคาดเขียว แล้วก็มีสีแดงนะครับ มีสีแดงตัดด้วยสติกเกอร์เทาดำ แล้วก็มีสีส้มด้านนี้ครับ นี่ครับ สีส้ม ผมขออนุญาตเรียกว่าส้ม เค ที เอ็ม แล้วกัน เหมือนรถวิบาก เค ที เอ็ม นะครับ ตัวนี้ส้มนะครับ เปลือกของเขานะครับ ไม่ใช่เปลือกที่พ่นสีนะครับ เป็นเปลือกที่ฝังสีแล้วยืดหยุ่นได้เป็นนี่ครับ ผมจะกดยืดหยุ่นให้ดูครับ นี่ฮะลูกค้า เห็นไหมฮะ เห็นไหม พับงอได้ครับลูกค้า ไม่ต้องกลัวแตกกลัวหักนะครับ เพราะเป็นวัสดุเกรด A นะครับ พรีเมียมเลย เป็น เอ บี เอส อย่างหนาอย่างเหนียวนะครับ ตระกูลเดียวกับมอเตอร์คอร์สเลยนะครับ เหนียวพับงอได้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ฮะ เห็นไหมฮะ คือเกรดดีต้องเป็นแบบนี้ เวลาอุบัติเหตุเฉียวชน โอกาสที่จะแตกยากมากๆนะครับผม นอกจากเก่าเป็น ห้า ปี สิบ ปีอะไรเงี้ย เก่าตากแดดนาน มันกรอบมันก็มีโอกาสแตกนะครับ แต่ถ้าใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆแล้วใช้อายุการใช้งานดูแลอย่างดีจอดในร่มนะครับ แตกยากมากครับผมบอกเลยเพราะ วัสดุเราเกรดพรีเมียมนะครับ มา มาดูส่วนออปชันที่ผมให้ไปใน ตัว แซด สองร้อยนะครับ มีอะไรบ้าง มาชมครับ หนึ่งเลยนะครับ นี่ คอกท้ายครับลูกค้า คอกท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงานเหล็กนะครับ งานเหล็กแต่นะครับ แอบ แอบมาด้วยคุณภาพที่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร คุณภาพผมบอกเลยว่าผมจัดเต็มให้เลย เพราะว่าไอตัวคอกท้ายเนี่ยนะครับ เราใช้สี powder coat โรงงาน ไม่ใช่สีกระป๋องพ่นนะครับลูกค้า แล้วที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงครับ มาดูครับ มาดูใกล้ๆนี่ นี่ครับ มันจะเป็นบูทนะครับ เดิมแล้วจะเป็นรูแบบนี้ครับลูกค้า ผมทำให้เป็นบูทนะครับ ลงล็อกพอดี แล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับ หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สแตนเลสอย่างดี สังเกตรอยเชื่อมไหมฮะ ดูฮะ นี่ครับ งานเป็นไงครับ คุณภาพแน่นอนครับ งานโรงงานมาตรฐานเลยครับ ผลิตโรงงานนะครับ นี่ครับ แบรนด์ผมนะครับ Thewa ATV อันนี้ห่อฟิล์มก็อาจจะแบบดูไม่ค่อยนิดนึงนะครับ มีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ ตรงรุ่นแล้วก็ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ สามารถถอดก็ได้ใส่ก็ได้ อันนี้ประโยชน์ยังไง ประโยชน์คือเอออาหารปลาผมหมดด้วย ประโยชน์นะครับคือเอาอาหารปลากระสอบปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นกระสอบหรือของก็ได้ สามารถวางได้หนึ่งลูกพอดีนะครับ หนึ่งลูก แล้วก็คือลูกค้าสามารถนั่งขับขี่ ประมาณนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ ลูกค้านั่งปั๊บเนี่ยนะครับอาหารวางหลังเนี่ยครับไม่ไหลออกนะครับไหลเข้าก็ติดเรานะครับไหลเข้าติดเราก็คือไม่ต้องมัดเชือกเลยคุณวางปุ๊บคุณทำงานในไร่สวนได้เลยใส่ปุ๋ยใส่คือสะดวกสบายครับถ้าใส่สองลูกก็สามลูกก็ได้แต่ต้องเอาเชือกรัดที่หนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมูลค่าผมแจ้งก่อนเลยมูลค่า สามพันสองร้อย บาทนะครับที่ผมจำหน่าย แต่ ลูกค้าซื้อรถ ซื้อรถไปนะครับ เฉพาะปีใหม่นะครับผม แถมไปเลยแถมฟรีไปเลยครับผมมูลค่า สามพันสองร้อย บาทที่ผมให้ไปรถ Konik Z สองร้อย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่าง อ่ะอันนี้จะดูยากนิดหนึ่ง มีอีกหนึ่งอย่างครับมาดูด้านหลังครับด้านท้ายครับลูกค้า นี่ฮะ ตัวนี้เลยหัวบอลมาตรฐานนะครับขนาดสองนิ้ว ตัวนี้ติดเราติดตั้งไปให้ด้วยนะครับ พร้อมขายึดที่แข็งแรงนะครับ สีโรงงาน powder coat เช่นกันนะครับเป็นเหล็กนะครับแข็งแรงคงทน อันนี้ที่ให้ไป ถ้าลูกค้าได้สนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ นะครับผม Thewa ATV ยินดีให้บริการครับ มาแจ้งราคารถก่อนนะครับตัวรถเนี่ย เดิมๆแล้วนะครับเดิมแล้วนะครับก่อนที่ผมจะจัดโปรโมชั่นนะครับตัวรถ Konik เนี่ยเราจำหน่ายขายอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทตามมาครับ เราจำหน่ายอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมสรรพสามิตนะฮะ แต่นะครับ เราจะไม่ขายราคานั้นแล้วนะครับเราจะขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมสรรพสามิตแล้ว พร้อมของแต่งไม่ถอดนะครับลูกค้าราคาโปรโมชั่นแล้วก็แถมเหมือนเดิมนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดตอนนี้ผมเหลือไม่ถึงสิบคันแล้วผมเหลือหกคัน เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาจองเข้าไปสนามเช่าเอ่อเหลือประมาณเจ็ดคันนะ ชุดครบชุดแบบนี้เหลือประมาณเจ็ดคันนะครับ ก็สามารถสั่งจองได้นะครับผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ข้อดีนะครับมาฟังข้อดีของอ่าตัว แซด สองร้อย กันนะครับ แซด สองร้อย เนี่ยครับข้อดีนะครับที่ผมจำหน่ายมาอย่างยาวนานนะครับผมบอกเลยว่า เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์สูบนอนที่บอกเลยว่าเหนียว เหนียวทนเหนียวทนมากๆนะครับเท่าที่สัมผัสมาหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์เกียร์สำคัญนะครับเกียร์เหนียวทนทานมากเราใส่เกียร์ว่างแล้วเบิ้ลๆเนี่ยรอบสูงๆอ่ะใส่เกียร์ปั้งเข้าไปครับยังไม่แตกเลยครับอันนี้คือ test มาหมดแล้วนะครับแต่เสียดายครับไม่ถ่ายคลิปไว้ทำในรถเอ่อ demo ของผมนะครับก็คือรถตัวอย่าง ทดลองขับของผมนะครับ เถียวเหนียวจริงๆครับทนจริงคือตัวนี้ตัวนี้นะครับเหมาะลูกค้าชอบเอาไปใช้ในสนามเช่าเพราะว่าเครื่องยนต์ทนทานนะครับคืนกำไรแน่นอนนะครับแล้วก็วัสดุเกรดเขาดีมากโครงหนานะครับแข็งแรงคือเกรดไม่ต้องพูดถึงครับลูกค้าที่ ติดตามหรือดูนะครับยี่ห้อต่างๆนะครับโคนิคบอกเลยว่าขายมาอย่างยาวนานแล้วก็คุณภาพเนี่ยที่สุดเลยครับตอนนี้นะครับผมที่ผมมีนะครับตอนถ้าณตอนนี้เลยนะผมมีอยู่แค่ สองสีนะครับ มีสีดำเขียวเพราะว่าสีแดงหมดแล้วลูกค้าจองเข้าสนามเช่าแล้วนะครับ มีสีดำเขียวนะครับ แบบนี้แล้วก็มีสีส้ม นะครับคันด้านในมีอยู่สองสีนะครับ ตอนนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้สีแดงนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งจองได้นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ ผมจัดให้นะครับรถเราจะมีมาอย่างต่อเนื่องแต่โปรโมชั่นผมบอกเลยว่า มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็สินค้าที่ผมแถมให้ไปนะครับ ชุดคอกท้ายเนี่ยมีสินค้าจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับ เนี่ยมาดูว่าสวยแค่ไหนอันนี้ในถุงอาจจะไม่ดูไม่ออกว่าสวย ผมบอกเลยว่าคุ้มอะครับ แถมเนี่ยคุ้มแน่นอน นะฮะมาดูใกล้ๆครับ สินค้าเป็นไงดูดูคุณภาพดีครับ ผมตั้งใจทำอย่างดีครับผม ไม่ใช่โนเนมนะฮะเราทำแบบมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ Konik Z สองร้อยของเราเนี่ยครับผมเคยส่งออกไกลสุดก็ประเทศ อ่าอะไรนะ แอฟริกาใต้นะครับ อันนี้คือไกลที่สุดแล้วที่เคยที่เคยส่งออกไปนะครับ เราส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เรามีชิปปิ้งนะครับ เราสามารถส่งออกได้นะครับ ประเทศลาวประเทศพม่าเพื่อนบ้านนี่คือส่งออกหมดแล้วครับ อันนี้ส่งได้นะครับ เนี่ยครับคุณภาพเราจะไม่เหมือนใครนะครับ เนี่ยฮะ เอกลักษณ์ เป็นแบบสกุลแบบออฟโรดนะครับสายออฟโรดนะครับ นี่ครับนี่เป็นเพจ ชื่อชื่อของผมนะครับ Thewa Atv แล้วก็เราจะมีใส่จุกนะครับ จุกยางอุดนะฮะ แบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าแล้วเกิดสนิมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับหมดปัญหาเลย ตัวนี้แถมฟรีนะครับ หมดแล้วหมดเลย เหลือไม่ถึงสิบชิ้นนะครับ เหลือไม่ถึงสิบชิ้น แถมพร้อมรถนะครับ แถมพร้อมรถ โปรโมชั่นเนี้ย เฉพาะ ปีใหม่เลยนะครับผม ลูกค้าใดที่มองหาและอยากได้เก็บมานานนะครับ จัดมาเลยครับผม มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผม ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ ผม Thewa Atv ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
Let's go!